น้าค่อมอยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองตอนนี้
จ้ะ
happy สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีครับไอ้สัตว์
โอ้ย
สะใจไหม
หายกับน้าค่อมชวนชื่นนะฮะก็คือเป็นรายล่าสุดเหมือนกันที่เพิ่งจะเข้าสู่โรงพยาบาลวันนี้นะสวัสดีน้าค่อมครับ
สวัสดีครับ
น้าค่อมผมเหี่ยวนะ
เหยี่ยวของผม
<laughs> น้าค่อมโอเคไหมตอนนี้สบายดีไหมฮะ
โอเคสวัสดีครับ
อากงอาการนะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ไม่มีอะไรเลยปกติมาก
ครับผมแล้วมีไข้หรือมีปวดเมื่อยตามตัวไหมฮะ
ไม่มีไข้
ไม่มีไข้นะ
เออ
แล้วปวดเมื่อยตามตัวบ้างไหมครับ
ไม่มีไข้ไม่มีไอ
อ๋อไอมีนะ
ไอไม่มี
อ๋อไม่มีนะ
มีนิดเดียวเออ
แล้วปวดเมื่อยตามตัวแล้วฮะ
มีนิดหน่อย
ตาแดงไหม
ไม่แดง
ไม่แดงนะ
เออ
อ่า
ผื่นขึ้น
อะไรนะอาจารย์
แต่คุณต้องไปหาหมอนะเลิกรายการแล้วคุณต้องไปหาหมอแล้วกระชัยคุณไอดังมาก
ผื่นขึ้นมีอะไรเงี้ย
ฮะ
ผมสำลักน้ำลาย น้าค่อมก็อย่าอย่าอย่างนี้ดิ
เหรอ
น้าค่อมตอนนี้น้าค่อมกังวลใจไหมน้าค่อมตอนนี้น้าค่อมป่วยเป็นอะไรบ้างตอนนี้โรคประจำตัวน้าค่อมอ่ะ
ก็เป็นเบาหวาน
อ่า
เป็นความดันเส้นเลือดสมองตีบ
สามอย่าง
จ้ะ
เอ่อปรึกษาคุณหมอแล้วใช่ไหมฮะ
จ้ะ
คุณหมอว่าไงบ้างครับ
เพราะคุณหมอสินแพทย์นี่เขาดูแลเรามาตั้งแต่เป็นแล้วไง
อ่า
ใช่
แล้วตอนนี้ในเรื่องของโควิดเนี่ยคุณหมอให้ให้ให้ข้อมูลอะไรยังไงบ้างไหมครับเรื่องของผลกระทบต่างๆนานากับโรคประจำตัวที่เราเป็นอยู่
ยังยังให้กินยาปกติเหมือนเดิม
อ๋อให้กินยาปกติแต่ยังไม่ได้ให้ยาเกี่ยวกับเรื่องราวของของโควิดถูกไหมฮะ
ยังยัง
อืมน้าค่อมน่าจะได้รับเชื้อจากคุณบอล
ยัง ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วแจ๊สก็น่าจะได้มาเหมือนกันถูกไหมฮะ
ได้จากบอลหมด
อ่าแล้วแล้วตั๊กเติ๊กบริบูรณ์อะไรต่างๆนานามีติดไหมฮะ
ไอ้ตั๊กหน้าติดแต่ไอ้ตั๊กไม่ติดเป็นไปได้ยังไงไม่รู้
ไอ้ตั๊กหน้าติดแต่ไม่แต่ไม่ติด
เออ
อืมเนี่ยอาจารย์อย่างเงี้ยมันแปลกนะ
ครับ
คือบางคนไม่ติดถึงอยู่ใกล้กันตลอดเวลาเนี่ยฮะ
คือคือก็อยู่ในกลุ่มเนี่ยที่ความเสี่ยงเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มีโอกาสที่จะติดได้
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่สำหรับน้าค่อมเนี่ยนะฮะ ไม่ทราบว่าน้าค่อมเนี่ยตั้งแต่ตรวจว่ามีเชื้อบวกจนถึงวันนี้เนี่ยกี่วันแล้วครับ
อืม
อ๋อ
กี่วันนะครับ
สามวันแล้ว
อ๋อสามวันจริงๆแล้วเนี่ยอย่างนี้นะฮะ น้าค่อมเนี่ยมีโรคประจำตัวเนี่ยมีโอกาสโรคจะรุนแรงได้แต่ไม่ได้แปลว่ารุนแรงทุกคน นะครับ ถ้าเรา ตรวจเจอวันไหนไปจนกระทั่งถึงครบเจ็ดวันเนี่ยนะครับแล้วหลังเจ็ดวันแล้วเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีอาการรุนแรงเนี่ยก็แปลได้ว่าน้าค่อมไม่น่าจะมีปัญหารุนแรง ฮะเจ็ดวันฮะเจ็ดวันแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
เจ็ดวันแล้ว
ครับ
อืมคุณคุณหมอมีกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ น้าค่อมครับ
คุณหมอยังยังเดี๋ยวต้องเจาะเลือดก่อน
อ่า เจาะเลือดกันแต่น้าค่อมก็คุมน้ำตาลคุมอะไรอยู่ตลอดมีฉีดอินซูลินมีอะไรไหมฮะ
คุม ไม่มีไม่มีกินแต่ยา
มีแต่ยายาที่กินนะ
กินแต่ยากินแต่ยา
โอเคแต่ธรรมดาแล้วน้าค่อมเนี่ยเท่าที่ทราบมาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วแล้วก็ระวังตัวตลอดเวลาบางทีไปถ่ายรายการก็ใส่แมสใส่อะไรตลอดเวลาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ยังพลาด ถือว่าพลาดอย่างนี้
มันมาเร็วกว่าคุณกระชัย
คือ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 มันเป็นเรื่องที่มันหลบเลี่ยงไม่ได้
ใช่
อืม เนี่ยฮะอาจารย์
คืออันอันนี้คงจะติดมาจากลักษณะงาน
ครับ
ลักษณะงานเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยถ้าลักษณะงานเนี่ยที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆถ้าเปิดทำงานคนเดียวอะไรคนเดียวเนี่ยโอกาสติดเนี่ยน้อยแต่ว่าพอโอเคไปคนเยอะๆแล้วเวลาอย่างเช่นน้าค่อมเอ่อ เวลาที่เผื่อจะทำงาน
ครับ
อะไรเนี่ย ถ้าใส่แมสแล้วรู้สึกจะไม่ค่อยตลกนะฮะ
ครับ
ผมว่านะความตลกมันหายไปหมดเลยเนี่ย
อ่า ก็ต้องเปิดเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเอ่อน้าค่อมครับเอ่อตอนนี้เนี่ยคนเขากำลังกลับบ้านกันช่วงสงกรานต์มีอะไรอยากจะฝากบอกไหมฮะน้าค่อม
ครับ
ก็กลับบ้านนะกลับได้ครับแต่กาดจะตกมันน่ากลัวมากนะมันติดแต่แป๊บเดียวมันติดเลยนะมันไวมาก
อืม
ขอร้องนะครับให้ระวังไว้ด้วย แมสจะใส่ไว้ตลอดอย่าปล่อย น้ำยาล้างมงล้างมือก็ต้องมีเอาไว้
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องไปดีกว่าครับปีหน้าค่อยไปดิ
ดีครับ
อ่าปีหน้าค่อยไปเนี่ยอันนี้ก็ก็ก็
ปีหน้าค่อยไปก็ได้
ถือเป็นเรื่องที่ที่ที่ชัดเจน
ปีนี้มันแรงขนาดนี้ อยากให้อยู่กับบ้านครับ
ครับผมแล้วก็อยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองตอนนี้
จ้ะ
happy สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีครับไอ้สัตว์
ขอบคุณครับน้าค่อม โอ้ย
สะใจไหม
เดี๋ยวก่อน ขอบคุณครับน้าค่อมครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอให้หายเร็วๆนะฮะ
บอกว่าคนในครอบครัว คือแทบไม่ได้มาเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณแม่ก็อย่างที่บอกนะครับยังรักษาอาการโควิดอยู่ที่โรงพยาบาลน้องชายก็กักตัวอยู่ตอนนี้จากโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังมีคนในวงการบันเทิงนะครับ ที่วันนี้มานะครับที่เราเห็นตามภาพแล้วฮะ พี่หนุ่มกรรชัยคุณตั๊กบริบูรณ์คุณเจี๊ยบเชิญยิ้ม มีภรรยาของคุณบอลชวนชื่น เพราะคุณบอลเองก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับ มีคุณโกติพี่ป๋องกพล คุณแจงภรรยาคุณแจ๊สชวนชื่นคุณแจ๊สก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่นานเหมือนกัน มาร่วมแสดงความอาลัยส่วนผู้ที่ไม่ได้เดินทางมาหลายคนก็ส่งพวงหรีดมาแสดงความอาลัย เมื่อสักครู่จะเห็นฝนตกลงมาด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ เดิมเนี่ย พิธีฌาปนกิจศพน้าค่อม ที่ได้รับแจ้งกันไว้คือเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ แต่วันนี้เจ้าหน้าที่นำศพของน้าค่อมเนี่ยมาถึงที่วัดเร็วกว่ากำหนด แล้วฝนก็ทำท่าจะตกลงมาด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบ จัดการเรื่องของงานศพของน้าค่อมนะครับ ร่างของน้าค่อมถูกเคลื่อนออกจากสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จากนั้นรถของมูลนิธิร่วมกตัญญู นำศพของน้าค่อมมาส่งที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนมาถึงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที แล้วทางวัดก็นำโลงศพของน้าค่อม ไปวางที่ฌาปนสถาน ผู้ที่ทำการเคลื่อนย้ายศพทุกคนสวมใส่ชุด พี พี อี หน้ากากอนามัยเฟสชิลด์ใส่ถุงมือป้องกัน ก็ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ส่วนบริเวณด้านล่างเมรุนะครับ ได้ตั้งรูปของน้าค่อมเอาไว้พร้อมกับพานดอกไม้จันทร์ที่วางเอาไว้ตรงนี้นะฮะ นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ กำลังทำพิธีฌาปนกิจศพน้าค่อมนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่างานศพของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า จะเหมือนกันทุกคนก็คือญาติญาติจะเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะฮะ คือไม่ได้เห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
หนูอยากบอกพ่อว่าแบบไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องห่วงแม่คือไม่ต้องห่วงใครเลยค่ะ หลังจากนี้หนูมั่นใจหนูจะดูแลแม่และครอบครัวให้ดีที่สุดเท่าที่ ลูกสาวคนนี้จะทำได้ค่ะขอบคุณนะคะคนไทย ทุกๆท่านเลยที่แบบส่งกำลังใจมาให้คุณพ่อส่งวิธีรักษาคือคือเราเราไม่คิดว่ามีคนรักพ่อเยอะขนาดนี้คือส่งมาทุกทางทั้งหมอทั้งยาทั้งอะไรคือแบบ เราเราอ่านอะไอได้อ่านทุกอันไอได้ตอบแทบทุกคนเลยนะคะ มันมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยพ่อเราถ้าจะเป็นอะไรไปอะอย่างน้อยก็
เราทำเต็มที่
มีเราทำเต็มที่เราก็มีอะไรให้คนจำ
ฝากขอบคุณ คุณหมอนะครับ ทุกคนนะครับที่รักษาคุณพ่อพี่ๆพยาบาล แล้วก็ทีมบุคลากรทุกคนที่มา ทำให้คุณพ่อนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ขออนุญาตนะขอขอบคุณโรงพยาบาลสินแพทย์โรงพยาบาลวิภารามแล้วก็โรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์นะคะที่ดูแลพ่อให้เป็นอย่างดีอ่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณนะครับพี่ๆพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณมากครับ